รีวิวเก้าอี้ที่มีสีเยอะมากที่สุดบนโลกใบนี้กับ MASAMUNE Series ครับ เจ้า MASAMUNE Series นะครับ จริงๆแล้วจะมีสีหลักทั้งหมด สาม สี นั่นคือสีดำ ขาวดำ และชมพูขาว แต่ความพิเศษของเขาคืออะไรครับ ทุกล็อตจะมีสี Limited Edition อย่างที่เห็นตรงนี้ ปัจจุบันนะครับ MASAMUNE มีด้วยกันถึง สิบห้า สีแล้วนะครับ จริงๆมันมีเยอะกว่านี้นะ แต่ว่าในเฟรมตรงนี้ใส่ไม่พอแล้ว และในอนาคตเชื่อว่ามีเป็นร้อยสีแน่นอน โดยสี Limited Edition ทุกครั้งที่มานะครับ จะหมดภายใน สามสิบ นาทีแรกของการเปิดขาย เพราะอะไรนะล่ะครับ เพราะราคาดีฟังก์ชันโดน โดยในคลิปนี้ผมจะพาไปรู้จัก MASAMUNE แบบทุกซอกทุกมุม เริ่มจากการออกแบบครับ การออกแบบของเขาเนี่ยได้ inspire นะครับ มาจากเบาะรถแข่งทำให้เวลานั่งรู้สึกกระชับ แต่ด้วยตัวไหล่ที่กว้างขนาดนี้ทำให้นั่งสบายอย่างแน่นอน เห็นไหมครับว่าจะมีการสลับสี การเย็บหลอกนะครับ และท้ายที่สุดนะครับ มีการสลับหนัง Kevlar กับหนัง พี ยู คุณภาพพรีเมียมทำให้เก้าอี้ตัวนี้เนี่ยเวลานั่งแล้วราศีจับแน่นอน นอกจากนี้ครับที่เด่นไม่แพ้กันคือเรื่องของฟังก์ชันที่จัดเต็ม และเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบ ไม่ว่าจะเป็นอย่างแรกครับ แขนที่สามารถปรับขึ้นลงซ้ายขวาได้ตามใจทุกคนเลย รวมถึงนะครับ การหมุนได้ถึง สามร้อยหกสิบ องศาของเบาะและเขยื้อนไปไหนมาไหนได้อย่างง่ายดายและฟังก์ชันที่ผมอยากจะเล่าต่อไปคือฟังก์ชันที่ผมชอบที่สุด นั่นคือการเอนนอน พร้อมที่พักขาที่สามารถนอนได้ถึง หนึ่งร้อย กับ แปดสิบ องศาแบบนี้เลยฮะ ตอนนี้ทุกคนคงคิดว่าเจ้า MASAMUNE เนี่ยราคาต้อง สี่พัน ห้าพัน up แน่นอน ต้องบอกว่าผิดครับ เพราะ MASAMUNE ตัวนี้ราคาเพียงแค่ สามพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ กับเก้าอี้ที่สมบูรณ์แบบ และสำหรับใครที่สนใจเก้าอี้รุ่น MASAMUNE สามารถสั่งซื้อได้ทุกช่องทาง ไม่ว่าจะเป็น Facebook ไอ จี ไลน์ แอด เว็บไซต์ Shopee และ Lazada เราจะทิ้งลิงก์ให้ด้านล่างตรงนี้เลยนะครับ ก่อนจากกันไปครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คลิปของเราเพื่อจะไม่พลาดอุปกรณ์เกม และคอนเทนต์ดีๆจาก Tengu Gaming Gears ไปแล้วครับ